จากนั้นกด 1 เพื่อฝากข้อความเสียงถึงซูเปอร์สตาร์ที่คุณชื่นชอบ
สวัสดีค่ะ พี่อ้นเหรอคะ
ฮัลโหลไม่มีอะไรจ้า
พี่แมทธิวคะบีมเองนะคะ
กระแตล่ะครับ ผมเป็นแฟนคลับตัวยงนะครับ
จะเป็นกำลังใจให้นะครับ
หนูคอยมาให้กำลังใจนะคะ เต็มที่นะพี่ เดี๋ยวจะไปดูทุกวันเสาร์เลย
แล้วยังไงหนูจะโหวตให้พี่ตุ้มทุกวันเลยค่ะ
อย่ายอมแพ้
รับรองเดี๋ยววันโชว์เนี่ย จะขนบรรดาแฟนคลับพี่อ้นไปให้เต็มฮอลเลยค่ะ
แล้วกด 2 เพื่อฟังเสียงของซูเปอร์สตาร์คนโปรดของคุณ จากนั้นซูเปอร์สตาร์จะโทรเข้ามาฝากข้อความเสียงตอบกลับแฟนคลับ และทางระบบจะส่ง SMS ไปแจ้งว่าซูเปอร์สตาร์ได้ตอบข้อความของคุณแล้ว
ขอบคุณนะครับสำหรับเสียงเชียร์ทุกคนนะครับ
รับรองค่ะตุ้มสู้ทุกเวทีค่ะ
ยังไงเปรมก็จะทุ่มสุดขีด
ยังไงตอนนี้กำลังซ้อมร้องซ้อมเต้นอย่างหนักหน่วงเลยล่ะค่ะ
แล้วยังไงอย่าลืมโหวตกันอีกเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็มาเชียร์กันได้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ถ้าวันสุดท้ายเจอกันเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปก่อนเลย
Superstar Academy โรงเรียนดนตรีและศิลปะการแสดงที่ไฮเทค ล้ำสมัยใจกลางทองหล่อ www.mthai.com ยาสีฟันคริสเตอร์จากแอมเวย์รับประกันความพอใจยินดีคืนเงิน
สวัสดีครับ ผมเป็นบุษราคำวงครับ รวยไฮโซเกาะกระแส จริงๆ ไม่ใช่นะครับ ผมมีความสามารถนะครับ ครับคำว่าซูเปอร์สตาร์นะครับสำหรับเปรมมันหมายความว่าก่อนที่เราจะมาเป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยเราต้องมาเป็นคำว่า star ก่อน ซึ่งในโลกนี้มี star เยอะมากมายเลย แต่กว่าที่จะขึ้นมาที่จะเป็นซูเปอร์สุดยอดของดวงดาวมีไม่กี่คนเท่านั้นนะครับ ในช่วงปีที่เราสำหรับการบันเทิงเปรมถือว่าเป็นน้องใหม่เข้ามาละกันนะครับ ซึ่งประสบการณ์จะน้อยที่สุดเลยในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ แต่ก็เอาความบ้าเข้าใส่แล้วกัน ทำดีไม่ดีค่อยว่ากันไป เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไป เอาความบ้าเข้าใส่ความใจสู้เข้าใส่แล้วกัน การที่เราจะนำเสนอตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการแสดงอะไร เรียกว่าปีที่แล้วเป็นปีที่สำหรับหนักที่สุดของเปรมเลยก็ได้ เป็นปีที่ทั้งเจ็บในด้านความรัก
เพราะว่าใจ กลัวว่าเธอจะทิ้งกันจาก ไป ลืมคนที่เคยบอกรัก
มันทำให้เรารู้ว่า ความรักเนี่ย บางครั้งไม่ว่าความรักจากใครมัน ไม่แน่นอน เราอย่าไปคาดหวังกับมันมากเกินไปบางทีเราต้อง กลัวมันไว้บ้าง
เพราะว่าใจ กลัว กลัวว่าเธอจะทิ้งกันจากไป ลืมคนที่เคยบอกรัก
ตัวเรายังชนะตัวเราเองไม่ได้ แล้วในอนาคตเราจะชนะใครได้
ขอเสียงให้เปรม S10 ด้วยค่ะ
เราก็ได้ดูโชว์เปิดตัวอลังการสำหรับซูเปอร์สตาร์ผ่านไปถึง 8 คนแล้วนะครับบนเวทีแห่งนี้ S10 คุณเปรมครับ โอ้โห
ยอดมากๆเลยนะคะเคยเต้นมาก่อนหรือเปล่าคะ
ไม่เคยเต้นไม่เคยร้องเพลงครับ
นี่เป็นครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยครับ
และอยากจะบอกว่าคนนี้นะขยันที่สุดมาซ้อมทุกวันเลย
อ๋อใช่ครับไม่ขยันก็ว่างที่สุดครับเฮ้ยยัง
เอ๊ะยังไง
ขยันที่สุดจริงๆ
ครับ
ตั้งใจมากตั้งใจมากทั้งร้องทั้งเต้นนะคะ
ครับ
เปรมครับ
ครับ
ในวงการนี้เนี่ยต้องขอบอกนะครับว่ามีเพื่อนๆหลายคนเลยบอกว่าเฮ้ย เปรมเนี่ยมีความสามารถจริงหรือเปล่า ดังได้เพราะว่าเกาะกระแสหรือเปล่ามีอะไรอยากจะฝากถึงผู้คนคนนั้นบ้างครับ
ก็สั้นๆง่ายๆแล้วกันนะครับหลังจากที่คนไม่เคยขึ้นเวทีไม่เคยร้องเพลงมาก่อน ดูเอาจากโชว์แล้วกันว่าเป็นยังไงแล้วกันครับ
วัดกันที่ฝีมือดีกว่านะ
ใช่สำหรับคนที่ไม่เคยร้องไม่เคยเต้นทำได้ขนาดนี้คือสุดยอดมากๆนะคะขอเสียงกรี๊ดเป็นกำลังใจให้เปรมอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
โอ้โห
นี่จริงๆแล้วนะเราเกิดแล้วก็โตมาในค่ายมวยอ่ะ
ครับผม
ทำไมถึงมีความใฝ่ฝันอยากจะเข้าวงการบันเทิงทำไมไม่อยากไปเป็นนักมวยอะคะ
ก็จริงๆแล้วตั้งแต่เด็กๆก็เคยอยากจะลองวงการแล้วครับวงการบันเทิงนี่แต่พอดีต้องไปอเมริกาต้องไปเรียนต่อครับแล้วก็เลยไม่มีโอกาสมาเป็น10 กว่าปีก็เนี่ยครับเพิ่งได้มา
ไปตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ไปตั้งแต่ตอนประมาณ9 ขวบครับจนถึงประมาณ 23
แล้วก็กลับมาเมืองไทย
แล้วก็กลับมาเมืองไทยครับแล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสเนี่ยครับช่วงนี้ครับ
เวทีนี้ก็จะเป็นอีกเวทีหนึ่งนะคะที่น้องเปรมจะได้แสดงความสามารถเต็มที่แล้ววันนี้ก็มีคนพิเศษมาเชียร์ใช่ไหมคะคือคุณพ่อก็มาร่วมงานด้วยคุณพ่ออยู่ที่ไหนคะสวัสดีค่ะ
พอดีคุณพ่อ
คุณพ่อ
ยังศึกไม่ได้ครับ มาแต่คุณแม่ครับยอมบินมาแทน
คุณแม่นะคะคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับคุณแม่
สวัสดีครับ
คุณแม่นะคะ
โอ้โห อันนี้ต้องบอกก่อนเมื่อกี้เห็นร้องเพลงกลัวของโนโลโก้ไปนะครับแล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยเปรมเวลาว่างเนี่ยชอบร้องเพลงหยุดเพลงกลัวนาทีสุดท้าย แต่ละเพลงนี่ลุ้นให้ตกรอบแรกทั้งนั้นเลย ไม่กลัวมันจะเป็นลางกับตัวเองเหรอ
เดี๋ยวครับ backstage ขอนวมสักครู่หนึ่งได้ไหมครับ
ไม่ต้องใช้นวมก็ได้ครับเปรม
ไม่ต้องนวม
เอาสดๆเลยฮะ
จัดการเลยค่ะขอดู
เข้าข้างผมหน่อย
ดูท่ามวยหน่อยดิมาเลย
ผมมีปี่พาทย์มาด้วยเหรอ
เอาเพลง
เชิญ
ให้เขาทำอะไรผมนะครับผม ไม่ทำร้ายลูกบ้านนะครับ
เอาเลยเปรมเอาเลย
ขอดูจระเข้ฟาดหางได้ไหม
นี่
ครับ
เปรมครับ
ครับ
ผมเคยสัมภาษณ์คุณมารอบหนึ่ง
ครับ
และคุณเคยบอกผมนะครับว่าคุณกำลังก้าวเดินตามความฝันของคุณนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมทางบ้านต้องจับตาดูให้ดีเพราะว่าเปรมเนี่ยเคยบอกผมว่าอีกไม่กี่ปีจะจบทุกอย่างจะละทิ้งวงการบันเทิงและกลับไปบริหารธุรกิจยังจริงอยู่ไหมครับกับคำนี้
จริงครับเพราะว่า
กี่ปีครับ
ก็อย่างที่บอก 3-4 ปี
ครับ
อย่างน้อยเราขอได้ มาทำความฝันที่เราอยากจะทำเอาไว้ครับหลังจากนั้นเราก็ต้องมีหน้าที่ของลูกชายคนหนึ่งที่ต้องทำ
ครับ
นี่เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อด้วยนะคะ
ครับ
เมื่อกี้
แล้วมาแข่งในรายการซูเปอร์สตาร์เนี่ยมีแรงบันดาลใจมาจากที่ไหนคะ
ครับ
แรงบันดาลใจครับจากคำพูดของหลายๆคนจากคำวิจารณ์ของหลายๆคนทั้งดีและไม่ดีเป็นคิดว่าเอาสิ่งนี้มาเป็นกำลังใจแล้วให้เป็นต้องทำให้ได้ครับคืออย่างที่บอกว่าถ้าตัวเราเองชนะตัวเองไม่ได้แล้วเราจะชนะใครได้
นี่แล้ววันนี้นะคะเรามีแฟนคลับมาเชียร์คุณเปรมด้วยนะคะ แฟนคลับคุณเปรมอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ตรงไหนเอ่ยหนึ่งกำลังใจนะครับ
อยู่ไหนเอ
อยู่ไหน่ครับอยู่ไหนครับ
ยอยู่ตรงนู้น
โอ้โห
อยู่ไหนคะ
คนนี้สวยซะด้วย
อ้าวเดี๋ยวขอไฟ follow นะครับ
แนะนำตัวด้วยนะคะ
ขอไฟฉายส่องเธอคนนี้หน่อยนะครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ใครช่วยเอาไฟแช็กไปลนแถวออกมาแล้วครับไฟ
ไม่ใช่น้ำมันพาย
ครับมองไม่เห็นมาสักครู่
ก็รู้จักคุณเปรมมาตั้งนานแล้วนะคะ รู้จักมาตั้งนานแล้วตั้งแต่เปรมยังไม่เข้าวงการเลย
ครับ
พอดีวันนี้ทราบว่าคุณเปรมได้เข้ามาแข่งขันก็อยากจะมาเป็นกำลังใจให้เขา แล้วก็ไม่ผิดหวังเลยที่มาเพราะรู้ว่าเขา ทำได้เต็มที่จริงๆถึงแม้ว่าใครจะคิดว่ามันไม่เต็มที่แต่สำหรับเราเรารู้ว่าเขาทำเต็มที่และตั้งใจที่จะทำ แล้วก็หวังว่าถ้าเกิดวันนี้ใครมาเชียร์เปรมนะคะก็อยากให้ช่วยกันโหวตเพื่อจะได้ให้เขาเนี่ยแสดงฝีมือที่เขาเป็นน้องใหม่ของวงการที่สุดในนี้นะคะเพื่อให้เขาได้แสดงต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห
สุดยอด
พูดดีแบบนี้เนี่ย
ขอบคุณครับ
แฟนเก่าใช่ไหม
อุ๊ย
เพื่อนพี่สาว
อ๋อเพื่อนพี่สาว
โอ้โห
อย่าลืม
แล้ว
ฮะ
นะพวกเราเก็บสแปร์ได้
ไหนๆพี่เก๋ก็มาแล้วนะอยากให้พี่เก๋พูดอะไรถึงเปรมด้วยเหมือนกันนะคะ
เก็บสแปร์ อ่ะ
พี่เก๋สักหน่อย
เดี๋ยวทีมงานขอไมโครโฟนด้วยนะคะพี่เก๋ด้วย
นี่เลยเพื่อความรวดเร็วนะครับเดี๋ยวเพชรจ้าลงหาพี่เก๋นะครับนะครับปุ๊บ
มาแล้วครับ
เอาเลยครับ
ค่ะก็ สวัสดีนะคะชาวซูเปอร์สตาร์ทุกคนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ก็
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะสวัสดี
ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็ถ้าเกิดรักเปรมชอบเปรมก็โหวตให้ S10 ด้วยแล้วก็ขอต้อนรับน้องใหม่เลยดีกว่านะเก๋ว่าไม่ใช่น้องใหม่แล้วค่ะสู่แวดวงการบันเทิงของเรานะคะเก๋เชื่อว่าบ้านซูเปอร์สตาร์คงต้อนรับเปรมเป็นอย่างดีแล้วก็ผลงานของเปรมแล้วความสามารถของเปรมวันนี้คงพิสูจน์หลายๆคำนะคะที่หลายๆคนพูดถึงเปรมด้วยนะคะเก๋เชื่อว่าเปรมเนี่ยต้องเป็นหนึ่งในซูเปอร์สตาร์ที่ดีแน่นอนค่ะ
ขอบคุณครับ
ปรบมือพี่เก๋แล้วด้วยนะครับ
โอ้โห
โอ้โหมีดอกไม้มาให้ด้วยนะครับ
ติดคอนี่ไม่ให้เปรมดูดนะคะไม่ได้
โอ้โห
นี่
ต้องให้ใครฮะ
<laughs> อุ้ยถามอีกดูสิ
เอาละค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะให้คุณเปรม S10 ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
รักมากก็โหวตเข้ามามากๆแล้วกันนะครับและในค่ำคืนนี้เนี่ยคุณเปรมและก็ซุปเปอร์สตาร์ทุกคนนะครับจะเข้าไปพักในบ้านธนพัฒน์เฮาส์สาทรนาราธิวาสนะครับอย่าลืมด้วยทุกวันเขาจะเข้าไปซ้อมที่ซูเปอร์สตาร์อะคาเดมี่โรงเรียนดนตรีและก็ศิลปะการแสดงที่ไฮเทคและล้ำสมัยที่สุดนะครับ
เอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามีอีสาวตีนระเบิดนะครับหนึ่งซุปเปอร์สตาร์ของเราแล้วเจอกันครับกับรายการซุปเปอร์สตาร์ที่สุดแห่งดาว
ซีซั่น2 Fantasy World
ถ้าไม่อยากตกข่าว อยากมีเรื่องเมาส์กับเพื่อน อัปเดตก่อนใคร